สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซู ต้องขอขอบพระคุณนะครับ บริษัท บี เอ็ม เอ็ม Logistics มาก ๆ นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจออกรถกับเซลนพนะครับ ซึ่งรถที่ลูกค้าออกนะฮะก็จะเป็น หก ล้อใหญ่ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ติดตั้งตู้ สิบ บานนะครับ ซึ่งลูกค้าทางบริษัท บี เอ็ม เอ็ม ตรงนี้นะฮะออกรถเป็นคันแรกนะครับ ผมจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองประกอบการให้เลย พร้อมขอประกอบการให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมตู้เลย เงินดาวน์เริ่มต้นของรถรุ่นนี้นะครับ ออกรถใช้เงินอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดสามารถผ่อนได้ยาวสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หรือว่า หก ปี ค่างวดก็ตกประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถบรรทุก Isuzu หก ล้อใหญ่นะครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบครบทุกอย่างนะครับ ลูกค้าบุคคลนะฮะยังไม่มีประกอบการ ผมก็จดประกอบการร่วมป้ายเหลืองให้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าบริษัท ผมจดประกอบการเป็นป้ายดำป้ายรถบรรทุกส่วนบุคคลให้เลยนะฮะ หกล้อ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ หก ล้อขนาดใหญ่ของ Isuzu นะครับ สำหรับรถบรรทุก หก ล้อขนาดใหญ่นะฮะ หรือว่ารถบรรทุก หก ล้อขนาดเล็ก ถ้าลูกค้ายังไม่มีประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกอบการรถบรรทุกส่วนบุคคลป้ายดำนะฮะ หรือว่าประกอบการป้ายเหลือง ก็ทางผมจดทะเบียนพร้อมขอประกอบการให้ด้วยเลย ถ้าเป็นในรูปแบบบุคคลนะฮะ ยังไม่มีประกอบการ ผมก็จดเป็นประกอบการร่วมจดทะเบียนป้ายเหลืองให้นะฮะ อยู่ในโปรโมชั่นเลยออกรถใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้แบบนี้เลยนะครับ ในเรื่องของการแรปสีต่างๆ มีให้หมดเลย หมวกก็ให้เป็นหมวกขนาดใหญ่นะครับ หมวกหมวกแบบเต็มพร้อมจรเลย เรื่องสีเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะครับ ก็จะมีสีสีให้เลือกอยู่ สีน้ำเงิน สีแดง สีอะไรต่างๆ ลูกค้ามีสีในใจก็แจ้งมาได้เลย ครบเลยในโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้า พัน ในด้านล่างก็มีเป็นสเกิร์ตให้ อยู่ในโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันเลย คันนี้ตู้ สิบ บานนะครับ ความยาวของตู้อยู่ที่ เจ็ดเมตรหก น้ำหนักรถรวมบรรทุกอยู่ที่ สิบห้า ตันนะครับ คันนี้ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ จะไม่รวมสติกเกอร์นะฮะเนี่ยสติกเกอร์ของลูกค้าลูกค้าก็ดีไซน์มานะครับ แต่ว่าไม่ได้รวมอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครบทุกอย่างเลย พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิป ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ติดต่อกับเซลล์นพได้เลย ก็ใช้เวลาต่อเติมตู้พร้อมจดทะเบียนก็อยู่ในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมได้ป้ายเรียบร้อย ยังไงก็โทรมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม